สวัสดีเพื่อนๆชาว ROG Ally นะครับ ในคลิปนี้ก็มาแนะนำเกมแล้วก็รีวิวเกมนะครับสำหรับเล่นกับ ROG Ally นะครับ ก็คือเกม NineSols นะครับ เป็นเกมใหม่นะครับ เป็นเกมแมวซามูไรนะครับ ที่มีผสมผสานด้านเทคโนโลยี IT นะครับเข้ามานะครับ เนื้อเรื่องเกมเนี่ยน่าสนใจทีเดียวเลยครับ แล้วก็ตัว gameplay ก็ สนุกไม่ใช่น้อยเลยนะครับ แนวเกมนั้นก็จะเป็นแนวแบบ fun ๆตรงๆนะครับ คล้ายๆเกม Ori นะครับ แต่ เล่นง่ายกว่านะครับ แล้วระบบไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ เข้าเกมมาเนี่ยตัวจอยใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็เสียงลำโพงเนี่ยดังกระหึ่มสะใจเลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ตั้งแต่ 10 วัตต์เลยนะครับ 10 วัตต์เนี่ยก็เล่นได้แล้วนะครับ ถ้าเราเล่น 10 วัตต์อ่ะ2ชั่วโมง up มีแน่นอนนะครับ แต่นี้ผมขอเล่นที่ 15 วัตต์ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันดีที่สุดที่ 15 วัตต์นะครับ นี่ผมปรับ frame rate ที่ 120 นะครับ เฟรมนี่ขึ้น 120 เลย อันนี้เกมเนี่ยในเรื่องเนี่ยก็เข้ามานิดนึงแล้วนะครับ มีสูบไปนะครับ มีบล็อก เป็นแนวแบบ เป็นเกมแนวแบบว่า ล้ำยุคนิดนึงนะครับ อันนี้มีค่า status นะครับ ผมบอกเลยว่าเกมทำมาได้แบบดีนะครับ ที่ดูจากตัวอย่างนะดีนะครับ ผมว่าคุ้มค่าในการซื้อมาเล่น นี่ครับ ก็อยากสนใจอยากจะให้รีวิวเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ ถ้าอยากสนับสนุนกันนะครับ ก็ สินค้ารายละเอียดที่คลิปได้เลยนะครับ